ว้าผักหวานเป็นหยังเนาะเนี่ย
ถึงแล้ว
มันอีหยังอีก มาสโลสเล
คือนั่นแล้วแท้เฒ่า หดน้ำต้นไม้แหม
เอ้า ข้อยก็หัดอันหดให้ดนๆ ตัวเนาะ มันแฮงเบิดหน้าฝนแล้ว เออ มันเข้าหน้าหนาวแล้ว
ของข่อยทั้งเรื่องก็แล้วแล้วล่ะ โอ้ แต่ว่าเมื่อยหลายเฒ่าเอ้ย ของข่อยมันบ่มีสายยางเนาะ ข่อยต้องหิ้วบัวแทนเมื่อย
ก็ดีแล้ว ออกกำลังกายงอกเอ้ย เออ แฮงเฒ่าแฮงแก่
ขอแนวแก้เมื่อยจักหน่อยแหน่
นั่น หากว่าล่ะ ตัวคันมันมาแนวนี้ มันต้องมีแนวขอแนวว่า โอ้ย คำสองคำเจ้าก็หาแต่แนวแก้แนว
คลายเส้นคลายเอ็น
บ่ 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 ข่อยบ่ให้ เงินทองข่อยแฮงเหลือหน่อยๆ นึงนี่ เออ มันแฮงหายากหาซาก เจ้าฮู้อยู่บ่เงินทองนี่ อืดอืด เออ มันอืดอีหลีเด้ ไปหาค้าขายก็อืด โอ้ย จะมันสิเป็นอีหยังคัก
น้อยเดียวนึงแม่เฒ่า
บ่ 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 มันน้อยเดียว มันสิหลายสิน้อยอีหยัง ข่อยก็บ่ให้เจ้าดอกงอกเอ้ย
แก้เมื่อยแท้เด้ นอนพอนอนหลับนี่แหม กินข้าวแซ่บนอนหลับนี่แหม
โอ้ย นอนบ่หลับก็หนีไปทางอื่นแท้แหม คันว่านอนบ่หลับนั่น มันสิไปละตัวนั่น นอนบ่หลับนั่น
คือมาว่าจังซี่
เออ มีแต่ผู้เฒ่าล่ะ เขาอันนี้นี่
โอ้ ข่อยมีข้อแลกเปลี่ยน
ข้อแลกเปลี่ยนอีหยัง มีแต่แนวเนาะเจ้านี่
ให้หน่อยหนึ่ง
ฮะ
มื้อแลงจัดให้สอง
ฮะ
หน่อยหนึ่งจัดให้สอง
จัดให้สอง
เออ
สองดอกนี่บ่
เออ
โอ้ย เฒ่าเอ้ย เหตุผลเจ้าคือฟังขึ้นแท้ ข่อยแฮงอดมาหลายเดือนแล้ว
บ่
เจ้านี่แหม เอ้ย บ่ ยังแข็งแรงอยู่บ่เจ้าก็ได้
สบายเฒ่า
สองดอกเด้
เออ อีหลี จัดให้เลยมื้อแลง
เออ นี่อีหลีได้เฒ่า อยู่ตั๋วข่อยแนว มันแนวจังซี่ มันบ่แม่นแนวตั๋วแนวต้ม
ว้าย
เด้เฒ่าเอ้ย
สบายสบาย
เออ ไว้ มันเป็นเรื่องเป็นราวเด้ คันบ่เฮ็ดอีหลีนั่น
เดี๋ยวข่อยหดน้ำถ่าเด้อ
เอ้า สองดอกนะ
เออ บ่ลืม บ่ลืม
จ๊ะเอ๋
มาแล้วบ่เฒ่า
มาแล้ว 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 มาแล้ว
ไหน นี่ วาย โอ้ คือได้ขวดใหญ่
เอ้า เฒ่าเอ้ย อันมันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนดิ
ฮะ
เออ เจ้าว่า
แลกเปลี่ยนบ่
เออ
โอ้
อันเจ้าว่าขวดน้อยนี่สองดอกแม่นบ่
ฮะ เออ
เออ บัดนี้ข้อยเลยจัดขวดใหญ่มาให้เจ้า เออ ขวดใหญ่ต้องเป็นสี่ดอกเด้ เอ้ย
โอ้ย สบายสบาย จัดไป จัดไป
ก็ย้อนว่ามันอดกินเนาะเด้อเฒ่าเนาะ มันหลายเดือนมาเลย
ว่าหลายเดือนมาแล้ว
เอาตุนไว้ ตุนไว้
โอเค โอเค เอา ไปบ้านนี่ สิจังไหน
ไว้ ข่อยก็สิมาอาบน้ำแต่งตัวถ่าเด้อเฒ่าเด้อ ให้เจ้านั่นหดให้มันแล้วมันทั่วเด้อ
โอ้ สบาย บ่มีปัญหา
เออ เออ ข่อยก็สิอาบน้ำหอมๆ ไปถ่าเจ้า เออ
เออ เออ เจอกันอยู่บ้าน
เจอกันอยู่บ้านเนาะเฒ่าเนาะ
โอเค ตามนั้น
อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ
เท่าไหร่นะ
สี่ดอก
สี่ดอก สี่ดอก
โอ้ เอาเฒ่า
มา
มาแล้วบ่เฒ่า
เฮ็ดหยังถ่าอยู่
อาบน้ำถ่า อาบน้ำถ่า
เอา เมียน เบิดขวดแองแซง
โอ้ย เฒ่าเอ้ย เบิดขวดบ่เฮ้ย ไป ไป ไปอาบน้ำเฒ่าไป เมียอาบน้ำมาเด้
ว่าเป็นหยัง
เฒ่า
ฮะ
เอ้า คือส่องบ่คือแท้เนาะ บัดนี้เนาะ เฒ่า เฒ่า
แล้ว
เฒ่า เอาไปอาบ เอา
อ้าว
เฮ้ย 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 บ่แม่นสิอดละบ่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย เฒ่า อุ้ย บ่ฟื้นเลยติ โอ้ย บ่เหลือใจแฮงเนาะบัดนี้เนาะ
หมด
ยายอ้อย โอ้ย ให้ขวดหน่อยนึงมันก็พอแล้ว อันนี้เนาะ ไปขวดใหญ่
หมดเลยขวดใหญ่
นี่แหละเนาะเขาว่า โลภมากลาภหาย โอ้ย มาเสียดายแฮงแท้เนาะ บัดนี้เนาะ โอ้ย เฒ่า เฒ่า ติงคิง